เอาละครับ สวัสดีครับ ก็พบกับ part ใหม่กันนะครับผมหลังจากหายไปนานนะครับ เกี่ยวกับบทเรียนการสร้างเว็บไซต์นะครับด้วย C Sharp นะครับผมวันนี้เราจะมาเรียนอะไร รู้จักคุกกี้ไหมครับ คุกกี้ อ๋อ ที่เราได้มาวันปีใหม่ใช่ไหมแดงๆ โอ้ ก็อาจจะเข็ดกันไปนะครับผมสำหรับคนที่ได้ไป ก็คุกกี้นะครับ มันคือเหมือนกับว่าเป็นข้อมูลเล็กๆครับในคอมพิวเตอร์ที่เวลาเราเข้าเว็บ เคยสงสัยไหมว่าเวลาเราเข้าเว็บล็อกอิน Facebook เนี่ย หรือว่า โปรแกรมหรือว่าเว็บ แอปเว็บอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำไมมันจำข้อมูลเราได้ครับว่าเราเคยล็อกอินเข้าไปแล้ว ว่าเราเคย เหมือนกับว่า เคยกรอกข้อมูลอย่างนี้ไปนะครับผมแล้วทำไมมันจำได้ล่ะ แล้วเราจะทำไงล่ะให้เว็บแอปของเราจำได้นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูกันดีกว่า โดยใช้เทคนิคที่เรียกว่าคุกกี้ครับคุกกี้เป็นข้อมูลเล็กๆเนาะอย่างที่ผมบอก เหมือนกับเวลาเราเข้าเว็บไปนะครับ มันก็จะแจกคุกกี้พวกนี้มาให้กับเครื่องเรา แล้วมันก็จะบอกว่าเออเอาไว้ยืนยันตัวครับว่าเราเนี่ยเคยกรอกเราเคย ทำอะไรไปบ้างนะครับผม นะเดี๋ยวเรามาลองสร้างกันเลยดีกว่าเนาะ ก่อนอื่นครับผมจะสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ก่อนนะครับผม new project เลย เว็บครับ แล้วก็ เอ เอส พี ดอท net Web App นะครับเหมือนเดิม ชื่อก็ตั้งไว้อย่างนี้แล้วกัน กดโอเคครับ เลือกเป็น empty นะครับเหมือนเดิม เอา Azure ออกนะครับ โอเคครับ เราก็ได้หน้าต่างว่างๆมาเหมือนเดิมเนาะอันดับแรกเลยคือเราต้องสร้างหน้า ให้มันก่อนนะครับ กด add ครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ add แล้วก็ไปที่ new item นะครับ เลือกไปที่ เลือกไปที่ web form ครับ เลือกแล้วก็ตั้งเป็น index แล้วกัน ครับ .aspx เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็กด add ครับหนึ่งที แล้วผมก็สร้างหน้าอีกหน้าหนึ่งเพิ่มขึ้นมาเลยเนาะ เอาไว้สำหรับอ่าน คือตอนนี้ผมจะกรอกข้อมูลจากหน้าหนึ่งไป แล้วก็ให้อีกหน้าหนึ่งมันแสดงผล นะครับ add เหมือนเดิม แล้วก็เอา web form เหมือนเดิม ตั้งชื่อว่า read แล้วกันครับ .aspx โอเค ก่อนอื่นครับเราปิดตัว read dot aspx ไปก่อนนะครับ ไปยุ่งกับตัว index ก่อนนะครับ ก็คือผมจะให้กรอกข้อมูลมากรอกชื่อกรอกอะไรมานะครับ แล้วก็ให้ อีกหน้าหนึ่งเนี่ยรอรับข้อมูลนั้นนะครับ เราสามารถอ่านข้อมูลนั้นได้นะครับผม ก่อนอื่นเราใส่ทำฟอร์มง่ายๆกันก่อนเลยเนาะ ก็ ตรงนี้ก็เป็นชื่อแล้วกัน ให้ใส่ชื่อกับนามสกุลแล้วกันนะครับ นามสกุล แล้วเดี๋ยวผมก็เอากล่องมาใส่เนาะ กล่องคืออะไรครับ กล่องข้อความคือ control ใช่ไหมอยู่ใน toolbox นะครับ เราก็เลือกหาเลยครับ กล่องข้อความคือ Text box จึ๊บลากไปนะครับ สองอันเลย ทุกๆครั้งที่ลากเครื่องมือของเรามาใส่นะครับผมเราก็ต้องตั้งชื่อให้มันเนาะ อันแรกผมตั้งเป็น name แล้วกัน วิธีตั้งก็ดูใน property เหมือนเดิมนะครับ ไอ ดี เป็น txt name อันนี้ก็เหมือนกันครับ เอาเป็น last name แล้วกัน txt last name เสร็จแล้วเราก็ต้องมีปุ่มเนาะ ปุ่ม button ลงมา ลากลงมาครับ โอ้โอผมดันไปกด enter ตรงปุ่มมันเนาะ ก็กดด้านหน้าปุ่มให้มันย่อยลงมาอีกที เปลี่ยน text ข้อความครับ เขียนว่าส่งข้อมูลก็ได้ครับ แล้วก็ตัว ไอ ดี มันก็ button หนึ่งละกัน เพราะว่าผมมี button ตัวเดียวเนาะในเว็บแอปหน้าเว็บของผม ลองกด debug ดูก่อนครับ เนี่ยเราก็จะได้หน้าต่างอย่างนี้มานะครับผมให้เรากรอก เสร็จแล้วเนี่ยผมจะให้กรอกข้อมูลนี้ไป แล้วก็เด้งไปที่หน้าอีกหน้าหนึ่งนะครับ เป็นหน้าที่เอาไว้อ่านข้อมูล ซึ่งผมก็ต้องเข้าไปที่หน้า read dot aspx ตรงนี้ใช่ไหมเพื่อทำการแก้ไขหน้าตามันก่อนนะครับ โดยผมจะให้มันแสดงชื่อกับนามสกุล ดังนั้นผมก็จัดไปเลยว่าชื่อ นามสกุลนะครับ แล้วผมก็จะเอา label มา สอง ตัวนะครับ เอาไว้ด้านหลังตรงนี้ เพื่อให้ตัว control label ตัวนั้นนะที่แสดงข้อความตรงนั้นนะเปลี่ยนข้อความแทนนะครับผม ก็ไปที่ toolbox เหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ label นะครับ แล้วก็ลากลงมา แล้วก็วางครับ สอง อัน ก๊อปวางได้เลยนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องแก้ชื่อให้มันด้วยเนาะ ผมก็ให้มันเป็น เอ่อ เป็น show name แล้วกัน อีกอันล่างก็เป็น show last name แล้วกันนะครับ name โอเค แล้วเดี๋ยวผมให้คลิกจากหน้านี้นะครับ แล้วก็เด้งข้อมูลไปหน้านี้แทนนะครับผม อันดับแรกเลยเราต้องเขียนโค้ดให้มันใช่ไหมเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนครับ ที่ปุ่มเหมือนเดิมใช่ไหมคือเราคลิกปุ่มเข้าไปแล้วข้อมูลโดนย้ายตุ้มไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ ดับเบิลคลิกไปเลยครับ เราก็จะได้ method มา method หนึ่งใช่ไหมครับ ที่เอาไว้เขียนโค้ดของเรานะครับนั่นเอง วิธีการเขียนนะครับ เราจะใช้งานคุกกี้ใช่ไหมดังนั้นผมก็ต้องสร้างคุกกี้ให้มันก่อนนะครับ สร้างเป็นเหมือนกับ Object Cookie ให้มันก่อนนะครับว่าเนี่ยเรากำลังได้คุกกี้ตัวใหม่มาแล้วนะคุกกี้ตัวใหม่เราเก็บอะไรบ้างนะครับ เราก็ต้องเขียนเลยครับ http cookie เว้นวรรคครับตามด้วยชื่อ object cookie ที่เราต้องการนะครับ ในกรณีที่ผมเป็น ck name แล้วกันเนาะ เท่ากับ เท่ากับอะไรล่ะ สร้าง object ใหม่เราก็ต้องใช้ new ครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ คือ http cookie วงเล็บเปิด วงเล็บปิด แล้วก็ตามด้วย semicolon แต่ในวงเล็บเนี่ย เราจะต้องใส่ค่าเข้าไปอย่างหนึ่งครับ ก็คือชื่อคุกกี้นั้นนั่นเอง อันนี้คือชื่อ object ของคุกกี้ ส่วนอันนี้คือชื่อคุกกี้ของเรานะครับ ซึ่งสองชื่อเนี่ยอาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ อันนี้ผมใส่เป็น first name แล้วกัน ใส่ผมใส่เป็น name ธรรมดาแล้วกันนะครับ ใส่เป็น name ธรรมดาแล้วกัน ก็เวลาเราเรียกใช้อะถ้าเราเรียกใช้จากในเว็บ ถ้าเราเรียกใช้จากในเว็บ เพื่อต้องการที่จะดูว่าข้อมูลข้างในที่เราเก็บไว้เนี่ยคืออะไร เราจะต้องดูจากตัวชื่อคุกกี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนแปลงค่าหรืออะไรอย่างเงี้ย เราจะมักจะเรียกใช้จากตัวชื่อ object ได้เลยนะครับสำหรับในหน้านี้นะนะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งคืออะไรครับ last name ใช่ไหมผมก็สร้างโดยวิธีเดียวกันเลย http cookie ck last name เท่ากับ new http cookie นะครับ เราก็ใส่ไปครับว่า last name โอเค ตอนเนี้ยเราได้คุกกี้มา สองก้อนแล้ว เราเหมือนกับว่าเราทำขนมครับ เราสร้างคุกกี้ออกมาได้ละสองอัน โดยเรากำหนดชื่อมันว่าคุกกี้ตัวหนึ่งเนี่ยชื่อว่า name อีกคุกกี้ตัวหนึ่งเนี่ยชื่อว่า last name นะครับผม ต่อมาครับ เราจะต้องกำหนดค่าให้มันใช่ไหมว่าให้คุกกี้สองตัวเนี้ยมันเก็บค่าอะไรบ้างนะครับผม วิธีการบอกนะครับว่าเซตค่าเนี่ย อย่างที่บอกไปแล้วว่าถ้าผมจะเซตค่าไปเลยเนี่ย ผมจะต้องเซตจากชื่อ object ในตอนนี้เนาะ ดังนั้นก็คือผมเวลาผมจะเซตว่าให้ค่าเท่าให้ค่าของคุกกี้ที่เอาไว้เก็บชื่อเนี่ยคืออะไรนะครับ ผมก็ต้องใช้เป็นชื่อ object ตรงนี้แทนก็คือ ckname dot อะไรครับ ค่าของมันใช่ไหมครับ ผมในกรณีเนี้ยมันมีแค่นิดเดียวใช่ไหมผมสามารถเลื่อนลงหาขึ้นลงอย่างนี้ได้ ดังนั้นมันจะมีตัวหนึ่งครับที่มันมีความน่าจะเป็นเป็นไปได้เลยก็คือ value ใช่ไหมล่ะ ก็คลิกไปครับ value ก็คือค่านั่นเอง เท่ากับครับ เท่ากับอะไรล่ะ ผมต้องการเก็บชื่อนามสกุลที่กรอกมาใช่ไหมครับ ดังนั้นที่กรอกมาคือค่าใน control control ตัวไหนล่ะ ไปดูที่ index dot A S P X ตัวเดิม control สองตัวนี้ใช่ไหมกรอกสองตัวนี้มาถึงจะเก็บค่าแล้วก็ส่งไปอีก แล้วก็ให้อีกหน้าหนึ่งเนี่ยเปิดดูค่าตรงนั้นๆนะครับผม ดังนั้น control สองตัวนี้ชื่อว่าอะไรบ้างล่ะ txt name กับ txt last name ใช่ไหมครับ object cookie ที่เก็บ name เนี่ย ผมก็ต้องใส่เป็น txt name ใช่ไหม txt name dot อะไรครับ dot text ใช่ไหมอีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันครับผมก็คือ ck last name นะครับ dot value เท่ากับ txt last name dot text โค้ดตรงส่วนบนอย่างที่บอกคือ ประกาศสร้าง Object Cookie ส่วนตรงอันนี้คือการกำหนดค่าให้กับคุกกี้นั้นๆอ่ะผมเอาง่ายๆสั้นๆแล้วกัน ผมไม่ลงรายละเอียดเยอะ ต่อมาครับ ตอนนี้เรากำหนดค่าให้มันแล้วใช่ไหม แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปเพิ่มค่าคุกกี้จริงๆเนี่ยไว้เลยนะครับผม วิธีการเพิ่มคุกกี้ลงไปนะครับผม ก็คือตอนนี้มันเหมือนมันเหมือนมีคุกกี้อยู่ สอง ตัวใช่ไหมครับ ว่างๆเปล่าๆ แต่ผมยังไม่ได้ไป add คุกกี้เข้าไปในระบบเลย ผมต้อง add คุกกี้เข้าไปในระบบก่อน เพื่อบอกว่าผมมีค่า สอง ค่านี้นะ ผมมีคุกกี้ สอง ชิ้นนี้นะ เอาไว้เก็บค่าอย่างนี้นะ นะครับ ให้ระบบมันรู้นั่นเอง ก็คือการพิมพ์โค้ดไปครับ ว่า response dot cookie dot add วงเล็บเปิดวงเล็บปิด เราก็ตามด้วย semicolon ครับ ในวงเล็บคืออะไร ในวงเล็บ ถ้าเราเอาเมาส์ไปวางนะครับ มันจะบอกว่า http cookie เว้นวรรค cookie ก็คือ object ของ http cookie นั่นเอง ก็คือชื่อตัวนี้นั่นเอง เพราะว่ามันต้องการชื่อ object ใช่ไหม มันไม่ต้องการชื่อ cookie ดังนั้นก็ใส่ลงไปครับ แล้วมันก็จะหาย error นะครับผม response dot cookie dot add วงเล็บเปิดวงเล็บปิด อีกตัวหนึ่งผมต้องใส่เข้าไปก็คือตัวคุกกี้ของ last name นั่นเอง แค่นี้ครับ ผมก็ลองใส่ไปง่ายๆ คอมเมนต์ง่ายๆดูก่อนครับว่าเพิ่ม object cookie cookie นะครับผมลงไปอ่ะโอเค ตอนนี้เพิ่มลงไปได้แล้วใช่ไหมข้อมูลของเราเนี่ยไปอยู่ในระบบเรียบร้อยแล้ว ทั้งคุกกี้ที่เราประกาศมาตอนเมื่อกี้อยู่ในระบบเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นสิ่งหนึ่งครับที่เราต้องทำต่อไปคือการย้ายหน้านั่นเอง คือคลิกปุ่มไปแล้ว แต่เราส่งคุกกี้ add เข้าไปในระบบแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ย้ายค่าย้ายหน้าของเรานะครับ ผมก็ไม่เกิดอะไรขึ้นจริงไหมดังนั้นเราต้องย้ายหน้าย้ายค่าของเรานะครับผม ก็คือการย้ายหน้าอ่ะผมเขียนแค่นี้แล้วกัน response dot dot อะไรครับ dot redirect ตัวเดิม แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ ข้างในคือชื่อไฟล์ของหน้าต่อไปใช่ไหมที่ที่เราจะลิงก์ไปนะครับผม ไฟล์ไฟล์นึงคืออะไรล่ะ ผมคลิกไปที่ปุ่ม มันก็ควรจะไปเปิดที่หน้า read dot aspx จริงไหม เพราะว่าหน้านั้นเป็นหน้าที่เอาไว้อ่านคุกกี้ของเรานะครับ ที่เราจะทดลองกัน ใส่ไปเลยครับว่า read นะครับ aspx โอเค ผมเซฟทุกหน้าก่อนละกัน อันนี้ทำให้มัน โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ย้ายหน้าได้แล้วก็ลองกด run ดูก่อนนะครับผม พอกด run มานะครับผมก็จะได้หน้าแบบนี้ขึ้นมานะครับผม ก็ผมสามารถใส่ค่าลงไปได้ แค่นี้พอ แต่ว่าข้อมูลนะครับยังไม่ได้แสดงเลย ยังเป็นเลเวลเหมือนเดิมเลยนะครับผม ดังนั้นผมก็ต้องทำให้มันแสดงก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ค่ามันอยู่ในระบบแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ได้แสดงผลเลยนะครับผม ผมจะทำยังไงล่ะให้มันแสดงผลนะโค้ดตรงเนี้ยหน้าเนี้ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ไหนครับ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่เมื่อเราเปิดหน้านี้ขึ้นมาแล้วใช่ไหม แล้วมันอยู่ในอีเวนต์อะไรล่ะ ผมคลิกไปที่ไฟล์ list dot aspx นะครับผมตรงนี้ แล้วก็คลิกไปที่ list dot aspx dot cs นะครับ มันอยู่ที่เพจโหลดครับ ก็คือเมื่อเพจโหลดขึ้นมาแล้วเนี่ยให้มันทำงานโค้ดตรงส่วนนี้นะครับผม ผมก็จัดไปเลยครับ วิธีการเรียกค่านะครับ ดึงค่ามาจากตัวคุกกี้ของเราเนี่ยที่เราสร้างไว้แล้วเนี่ย เราต้องมีตัวแปรเอาไว้รองรับใช่ไหมครับ เหมือนกับว่าคุกกี้เนี่ยมีอยู่ สองชิ้นในระบบเรียบร้อยแล้ว ผมต้องสร้างกล่องขึ้นมาสักกล่องหนึ่งหรือถาดขึ้นมาสักถาดหนึ่งก่อนเอาไว้รองรับคุกกี้นั้นๆนะครับผมนะเหมือนกัน แต่ว่าจะพูดอย่างนั้นก็ไม่เชิงครับ ก็คือเหมือนกับว่าคุกกี้เราเนี่ยอยู่บนระบบจริงไหม แล้วเราเหมือนกับว่าเวลาเราไปดึงมา เราไม่ใช่เอาคุกกี้ก้อนนั้นมาเลย ใส่ไว้ในเครื่องเราเลย แต่เป็นการเหมือนกับว่าคัดลอกคุกกี้นั้นใส่มาในเครื่องเราก่อนนะครับผม ก็คือผมก็ต้องเปิดประกาศ Object Cookie ขึ้นมาใหม่นั่นเองครับ เอช ที ที พี Cookie เหมือนเดิม แล้วก็ตามด้วยชื่อ Object ที่เราต้องการใหม่นะครับ อาจจะชื่อไม่เหมือนกับของเก่าตรงนี้ก็ได้นะครับ อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับผม ผมอาจจะเป็น list name อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ในกรณีผมตั้งให้มันเหมือนกันแล้วกัน เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ new เอช ที ที พี cookie เหมือนเดิมหรือเปล่า ถ้าแบบนั้นคือการประกาศ object ใหม่ใช่ไหม แต่ผมไม่ต้องการอันใหม่ ผมต้องการคุกกี้ที่หน้าตาเหมือนเดิม เป๊ะๆเลย ผมก็ไปดึงหน้าตาคุกกี้ด้านบนนั้นมานะครับ ก็คือ request request dot cookie เปิดปิดอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ตัววงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะ เป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแทน ในเนี้ยใส่อะไร จำได้ไหมครับว่าเราเคยใส่ชื่อคุกกี้ไว้ที่ไม่ใช่ชื่อ object cookie ดังนั้นผมต้องเอาชื่อคุกกี้ตรงนี้มาเล่นนะครับผมโดยการใส่ลงไป เพื่อบอกว่าผมต้องการดึงคุกกี้ชื่อนี้นะออกมาจากในระบบนะนะครับทำเหมือนกันครับสำหรับ last name ผมก็ใส่ไปเลย last name last name ตรงนี้ผมใส่ตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะ ต้องเหมือนกันนะครับ ควรจะเหมือนกันว่าตัวเล็กตัวใหญ่ชื่อคุกกี้ ผมไปดึงมาเรียบร้อยละ แล้วไงต่อ นี่คือการไปดึงมานะครับ ไปดึง Cookie มาจากระบบนั่นเอง ก็ต่อมาคือการเช็คใช่ไหมครับ เราผมต้องเช็คก่อนว่า คุกกี้เนี่ยมันมีอยู่หรือเปล่า มันถูกกำหนดค่าไว้หรือเปล่านะครับ บนเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ดังนั้นผมก็ต้องใช้ if เช็คก่อนใช่ไหมว่ามีค่าอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามีค่าอยู่เนี่ยถึงจะให้แสดงผล แต่ถ้าไม่มีค่าเนี่ยก็ไม่ต้องให้มันแสดงผลนะครับผม หรือไม่ if ครับผม if if ว่ายังไงล่ะ if ว่า ck name เนี่ย dot อะไรครับ เอาค่าออกมา value ใช่ไหม ไม่มีค่าเป็นว่างเปล่าหรือเปล่านะครับ เป็น null หรือเปล่า แล้วก็ and ครับ เมื่อกี้ last name ใส่ไปแล้วใช่ไหม ผมก็ใส่ name ไปอีกอันหนึ่งแล้วกัน เพื่อให้ครบทั้งคู่เลย สอง อัน ว่า สอง อันเนี้ยมันมันมีค่าเข้าไปข้างในนะ นะครับผม ใส่เครื่องหมายวงเล็บใส่อะไรครบนะครับ แล้วก็ตามด้วยปีกกาเปิดปิด ถ้าเกิดมีค่าข้างในเนี่ยก็คือค่าข้างในของ last name เนี่ย cookie last name เนี่ยไม่เท่ากับ null นะครับ หรือว่าตัว cookie ของ name เนี่ยคือมีค่าลงไปนะครับ ผมก็ให้มันแสดงค่านั้นออกมาบนหน้าจอ แสดงในไหนล่ะ แสดงใน label ใช่ไหม label สองตัว show name กับ show last name ผมก็ใส่ไปเลยครับ show name เท่ากับ dot สิ show name dot อะไรครับ text หรือเปล่า ใช่ dot text นั่นเอง เท่ากับอะไรครับ เท่ากับค่าที่อยู่ข้างใน cookie name ใช่ไหม ก็เป็น cookie name ชื่อ object cookie name dot value ครับ ต่อมาคือ show last name dot text เท่ากับ ชื่อ object cookie last name dot value ก็คือดึงค่าข้างในมานั่นเอง ผมลองกด run โดย Google Chrome ดูก่อนละกัน เอจะได้ไหมนะนะเรียบร้อยครับ เห็นไหมผมรันมาจากหน้า read ได้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่า cookie name เนี่ย มันถูก cookie สองตัวเนี่ย มันถูกกำหนดไว้อยู่แล้วนะครับผม ว่าจะเป็นอะไรนะครับ ค่าเป็นอะไร มันถูกกำหนดไว้ตอนไหนล่ะ ตอนที่ผมใส่ไปเมื่อกี้ไง ตอนที่ผมใส่ไปตอนแรกเนี่ยว่าตัว index เนี่ยมีการใส่ข้อมูลมานะ แต่ว่าตรงเนี้ยผมยังไม่ได้ใส่โค้ดใช่ไหม ผมใส่ไว้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับ มันก็เลยรันได้ ดังนั้นผมลองมารันใน index dot aspx แล้วกัน กดรันโดย Google Chrome โอเค ผมใส่เป็น BorntoDev แล้วกัน อืม ต่อมาเป็น Thailand ลองกดส่งข้อมูลดูว่าข้อมูลมันเปลี่ยนไปจากเดิมไหม เห็นไหมครับ ข้อมูลมันก็จะเปลี่ยนไปจากเดิม ผมลอง refresh ดูล่ะ เห็นไหมมันก็สามารถทำงานได้นะครับ ผมลองเข้าหน้านี้ใหม่แล้วกัน นี่ ว่ามันจะได้ไหม เห็นไหมข้อมูลคุกกี้ของเราเนี่ยยังจะถูกเก็บไว้อยู่นะครับ และยังสามารถใช้งานได้อยู่นั่นเองนะครับผม ก็ลองดูดีๆนะครับ อย่าสับสนกับชื่อ Object Cookie กับชื่อ Cookie ละกันนะครับผม เนี่ย ครับ ก็สำหรับ part นี้นะครับ ก็ขอจบลงไว้เท่านี้ละกัน ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ